เดี๋ยววันนี้บ้านสวนลุงติ่งพาเพื่อนๆไปชมเจ้าเรดอายบ้างนะครับเรดอายนี้ปลูกมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีไหลนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนลุงติ่งพาเพื่อนๆกลับมาชมโคโลคาเซียต้นนี้นะครับที่ผมเลี้ยงมาตอนเปียกๆนะครับผม เรียกว่าเจ้าเรดอายนะครับผม เขาก็คงอยู่ใน สายใกล้เคียงกับญาติของเขาที่เป็นเลมอนไลม์เก็กโกนะครับเดี๋ยวเก็กโกที่ต้นข้างๆมาดูครับเก็กโกเห็นไหมฮะเขาก็จะมีจุดแดงอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าเขาจะมีลวดลายนะครับผม แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ แต่เจ้าเรดอายเนี่ยคือเขาจะเป็นสี ล้วนๆอ่อนๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแค่จุดแดงตรงกลางอย่างเดียวนะครับก็คงสมชื่อเขานะครับที่เป็นเรดอายนะครับผม เห็นไหมฮะเรดอายเนี่ยเขาจะมีความสวยอ่อนหวานนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตเขาวันนี้นะครับเพราะว่า ผมปลูกเขามาสักระยะนะฮะผมก็ ตัวนี้น่าจะค่อนข้างโตช้านิดนึงนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับใบก็ประมาณ2ฝ่ามือครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยฮะดูโคนต้นก่อนนะครับก็จะเป็นสีประมาณนวลๆอย่างนี้นะฮะ ออกสีก้านบัวนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็คือดีใจครับเห็นเขาออกไหลนะครับก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือว่าเรดอายเนี่ย ก็ออกเป็นไหลนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ นี่ครับกำลังได้หนึ่งไหลที่ปลายยอดนะครับ เป็นเรดอายเบบีนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับเพื่อน น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยนะครับผม เนี่ยนะเดี๋ยวลองมาเทียบกับ ใบข้างๆที่เป็นเลมอนไลม์เก็กโกนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเก็กโกเขาก็จะเป็นลวดลายแบบของเขานะครับแต่เรดอายเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับเนี่ยฮะอันนี้ชัดเจนนะครับเปรียบเทียบกันเห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะเป็นเรียบๆแล้วก็มีจุดแดงตรงกลางอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆส่วนหลังใบนะครับผมก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก้านใบก็จะเป็นสีนวลๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่อันนี้ใกล้ๆนะฮะ ลองเอามาปลูกดูนะครับก็เป็นโคโลคาเซียที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับเรดอายนะครับ ให้ลูกเป็นไหลนะครับผมอันนี้เห็นไหมฮะมีไหลแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนกับเรดอายต้นสวยๆนะครับผม ต้นสูงสักประมาณ 60-70 เซนเองครับเพื่อนๆต้นนี้แต่ว่าให้ไหลแล้วนะครับตอนนี้มี3ไหลครับเห็นไหมครับ1 2 3นะครับ ให้ไหลไวนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ